อ่าโอเคครับผมใส่ไฟแค่สองหลอดครับ หลอดฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับนี่ครับ แล้วก็ไฟบนเพดานอีกหลอดหนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวนี้นะครับ อ่ายี่ห้อ อ่า TOMITSU หรือเปล่าไม่มั่นใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าผมภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งแรงครับนะต้องขออภัยด้วยครับ T O M I T H U นะครับผม TOMITSU TOMITSU อย่างประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวสิเบิ่งภาพ กล่องก่อนนะครับก่อนที่สิแกะด้านในเบิ่งครับ ที เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ ตัวนี้เป็นโครงสร้าง body ห้าแปดศูนย์ นะครับลูกสูบจะใหญ่ครับลูกสูบจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดสอง เมลอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ อันนี้อ่านจากในผลอ่านบอก ไส้กรองอากาศคุณภาพสูงครับอ๋อเป็นกรองอากาศแบบสี่เหลี่ยมนะครับก็ไอ รู้สึกว่าช่วงนี้คนสินิยมแบบมีหลายอยู่นะครับเพราะว่ากรองอากาศแบบสี่เหลี่ยมนี่มันมันจะกันฝุ่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับมันมันจะดีกว่าแบบพลาสติกนะครับ อ่าดูฝั่งนี้ครับอืม อ่า power บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้อ่านว่าจะได้บุนี่ ผมไม่ค่อยคล่องแคล่วว่าไงวะพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อทฤษฎีผมบ่ฮู้เรื่องเลยครับยิ่งภาษาอังกฤษนี่มืดตึบ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังขั้นต่ำ หนึ่ง เอช พี อันนี้เฮ็ดมาตามกฎหมายครับ ไม่อยู่ในกฎกระทรวงลักษณะโซ่ยนต์พศสองห้าห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ อืม ประมาณนั้นครับขอกฎหมายเขาเนาะ TOMITSU เบิ้ง <laughs> ปัดเพิ่นอ่านภาษาญี่ปุ่นหรอก <laughs> อ่าเบิ้งฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวแคปหน้าจอไปอ่านเอาครับนะละเอียดครับกับประมาณนี้นะครับนะกำลังเรียกมา power อะไรพวกนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เอช พี อะไรประมาณนี้ครับไปดูเอาเด้อ เนี่ยตรงใส่น้ำมันครับจะลิตรจะลิตรลิตรก็ว่ากันไปครับ นี่ครับใบผ่านการวัดกำลังแรงม้าเขาติดติดใส่กล่องมาแบบนี้ครับ โอเค ฟังด้านไหนอีก เบิดมั้ง ฟังด้านนี้ปะ อืมคือกันครับคือกันมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าอันนี้ผมแกะแล้วเด้อครับพอดีว่ามีลูกค้ามาเมื่อวานครับมาดูสินค้ามาเลยแกะให้ดูครับ นะครับ เดี๋ยวผมเสียเอาออกของออกมาจากกล่องให้หมดเลยครับแล้วพูดรอบเดียว มีบาร์เป็นบาร์ของ TOMITSU ของเขานะครับเป็นบาร์ขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่เนี่ยเห็น ความยาวจากนิ้วนะ เป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับนี่ครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว อืมบาร์หัวจักรครับหัวจักร มีโซ่สามสิบแปดที่ขนาดเลยครับสำหรับใส่บาร์เนาะ safety bar มีหางปลาหางปลา มีน็อตหกเหลี่ยมสองตัวครับ โอ้ผมเป็นน็อตหกเหลี่ยมปัจเจหกเหลี่ยม <laughs> ล่ำผิด <laughs> ไขควงปรับจุนครับบูครับหนึ่งตัว อืมมีบล็อกครับบล็อกคันโนเทียน ตะไบครับอืมตะไบที่ที่ว่าแถมมาใส่บ่ได้เด้อ ครับใส่บ่ได้ ตัวนี้ยังซื้อคู่มือครับเล่นไม่น้อยออกปอกหนาหักดี แกลลอนผสมน้ำมันครับที่จริงไอ้พวกนี้ของพวกจำพวกนี้เขาบ่ค่อยใส่นะครับไอ้พวกซีวาซื้อเครื่องจากผมไปเนี่ยเขาใช้แค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ไปขันใส่ใส่ใส่เครื่องเนี่ยเขาใส่แค่นี้เองครับเนี่ยแค่สามตัวนี้ กับน็อตยึดบ่า นี่นะเดี๋ยวเที่ยวฟังบ่เป็นหยังดอกนี่ครับนะเขาใช้แค่นี้เอง ส่วนตรงนั้นเขาก็โลทิ้งเลยเขาบ่ใส่กันดอก แม้แม้กระทั่งปลาแจครับน้อยๆที่เขาก็บ่ใส่ อ่ะโอเคอันนี้บอกฟังเนาะ มาเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่า เอ่อ ตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องตัวเครื่อง ก็คือว่าเดี๋ยวบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงเมื่อเมื่อกี้เนาะ ก็คือว่าเขาไปซื้อบาร์เขาไปซื้อบาร์โซ่ใหม่กันหมดนะครับบาร์ที่แถมไปกับเครื่องแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะเป็นบาร์สั้นนะครับมันไม่ค่อยเหมาะ กับงานขาโหดเท่าไหร่ <laughs> ขาโหด เขาจะไปซื้อบาร์หัวตูหรือว่าบาร์หัวเรียบหรือว่าบาร์ยาวๆกันครับอืมเดี๋ยวก่อน นี่ครับผม TOMITSU ครับ TOMITSU เครื่องพวกนี้อ่าราคามันบ่แพงนะครับนะราคามันถูกๆเองนะครับ อืมราคาย่อมเยาจับต้องได้ครับไม่แพงครับ มีเงิน สองพัน กว่าบาทซื้อได้เลยครับราคา ราคาบ่ฮอดราคาไม่ถึง สามพัน นะเนี่ยครับนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเช็คข้อมูลเบิ่งอีกทีหนึ่งก่อน นี่ควบคุมดังครับหนึ่งร้อยสิบ ดี บี ครับความดังของถ้อยของของเครื่อง กรองอากาศ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูลานสตาร์ทก่อนว่าเป็นแบบไหนดึงมาก่อนเด้อ โอเคครับเป็นลานสตาร์ทเป็นลานเบาครับแบบสปริงสองชั้น พลาสติกกับยูนิเกตคุณภาพที่ว่าอืมพอเอาได้ครับ ก็ไม่ถึงกับคีริวคีรีอะไรนะครับเนาะก็ เนียนดีอยู่ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ครับสวิตช์เปิดกดขึ้นคือเปิด ลงคือปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มีโช้ค นะครับโช้ค คันเร่งแล้วครับระบบคันเร่ง ก็ถือว่าพอรับได้บ่ถึงกับแข็งนะครับ ไม่ไม่แข็งมากแล้วก็ไม่ถึงกับนิ่มปานกลาง อ่ะเดี๋ยวมาดู กรองอากาศกันก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเปิดในเบื้องกรองอากาศด้านในหน่อย เป็นแบบหมุนครับ ที่ปิดกรองอากาศครับเป็นแบบนี้ครับ หมุนแบบนี้ครับ อืมครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเทียบมาตามเกิน ครับ ตามเกินเฮ็ดสูงๆจะหน่อยคือสิดีเนาะ โอเคเดี๋ยวดูกรองอากาศกันครับ อ่า ก็จะเป็นตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งครับ กรองอากาศแบบแบบนี้มันสิกันญี่ฝุ่นได้ดีคืออย่างผมบอกฟังข้างต้นครับเหมือนที่พูดฟังข้างต้น จะดีกว่าแบบอ่าพลาสติกนะครับ ข้อดีของกรองอากาศแบบนี้มันก็จะดีกว่าแบบพลาสติกคือจังเหมือนที่พูดให้ฟังข้างต้นนะครับจะดีกว่าอยู่มันจะกันญี่ฝุ่นได้ดีกว่า อุ้ยร่วงเนี่ย <laughs> ครับจะเป็นแบบนี้ครับ อืมแบบนี้ มาดูตรงนี้กันครับ อืมสิประมาณนี้ครับเอ่อบางยี่ห้อตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกครับแต่ว่าตัวนี้มันมันตัดเป็นไอ้ไฟเบอร์มาเนาะ บ่อันนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหัวเทียนครับจุกหัวเทียนอยู่ประมาณนี้ อุ้ยสวนกล้อง อืม โอเคเดี๋ยวมาเบื้องด้านขากันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวใส่ตัวนี้คืนก่อน <coughs> มาดูฝั่งนี้ครับ <coughs> ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมาพร้อมกับ ชุดสเตอร์แหวนครับ กับชุดสเตอร์แหวนชุดสเตอร์แหวนสามแปดขีดเจ็ดครับสเตอร์แหวนด้านในที่ที่ผมชี้ครับสเตอร์แหวน ครับ ท่อเสียครับเป็นท่อเสียแบบหนึ่งรูนะครับผมนะ แข็งเครื่องครับคุณภาพของเขาก็อยู่ประมาณเกรดคุณเกรดคุณภาพก็จะตามราคาครับก็จะประมาณนี้แหละครับ กับถึงกับดีมากหรือว่าขี้เหร่มากครับพอรับได้อยู่ ครับ ด้านล่าง เอ่อน็อตยึดเครื่องนะครับ อ่าพวกแฮนด์นี่จะเป็นสกรูแบบหัวแฉกนะครับนะหัวแฉก ส่วน ในตัวเครื่องนี่เป็นพวกหกเหลี่ยมเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ น็อตหกเหลี่ยมแล้วก็ครับด้านบนเป็นหกเหลี่ยมหมดเลย ครับน็อตหกเหลี่ยม นี่ครับแม่นหมดเลยน็อตหกเหลี่ยม เดี๋ยว ไอ้ไปเบื้องตอนที่ว่าผมสิไปรีวิวอีกทีนึงครับตอนตัดไม้ครับเนาะ อ่าผมจะรีวิวดูอีกทีนึง <coughs> ก็ให้ติดตามรับชมนะครับคอยดู ไปดูว่ามันจะแรงแค่ไหนครับในราคาที่ไม่แพงมากครับไม่ถึง สามพัน บาทครับผม ประมาณนี้ครับ ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพรวมอีกรอบหนึ่งครับตอนจบ ครับผม <laughs> ดูดีป่ะ อืมกะ กะงามดีแบบนึงนะครับ ครับ เออแฮนด์จับลืมบอกไปครับแฮนด์จับเป็นแบบเป็นแบบตุ้มน้ำครับกระชับมือดีอยู่ เอาได้อยู่ โดยภาพรวมผมถือว่าในราคาที่ว่า ราคา สองพัน กว่าบาทนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเนาะครับราคาบ่แพง มีหลายคนถามมาว่าทำไมเดี๋ยวนี้พี่วิชาถึงเอาเครื่องราคาถูกๆมาขายเยอะจังเอามารีวิวครับ เหตุผลก็คือว่าจังซี่ครับ ไอ เอฟ ซี ผมส่วนมาก เอฟ ซี ผมส่วนมากเลยครับส่วนมากเลยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถามแต่เครื่องราคาถูกๆกัน นะครับล่าสุดโทรมาเมื่อสักครู่นี้ครับถามว่าราคาที่ว่า พันกว่าบาทพันกว่าบาทพันสี่พันพันห้า เครื่องที่ว่าเครื่องที่ว่าไม่ถึงสองพันอ่ะมีไหมอย่างประมาณนี้ครับถามมา ปวดหมองเลยผมครับ เอ่อบ่เข้าใจกันว่าไปยังถึงมักเล่นตั้งแต่ของคือกันนะครับนะ ก็คือว่า ก็บ่ฮู้กัน <laughs> ก็เลยต้องเอาเครื่องที่ว่าราคา บ่ค่อยแพงมาขายกันครับ ตัวนี้ข้อดีคือว่ามันเป็นโครงสร้างบอดี้ ห้าแปดศูนย์แต่ว่าแต่ว่าราคาถูกส่วนคุณภาพนั้นเราต้องไปดูไปวัดผลกันระยะยาวในตอนตัดไม้และและการใช้งานอีกทีหนึ่งครับนะ ก็ประมาณนั้นโอเคครับไว้เจอกันใหม่ตอนตัดไม้ครับผมครับ